ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม7บาปก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดกาชาหาดัดแดงนะครับ ซึ่ง ตอนนี้มันมีบอสกระต่ายเข้ามาแล้ว ซึ่งผมยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะมี ดัดแดง เฮลบัมแดง การัน อลิซาเบธ หมูฟ้านะครับ ก็ตอนนี้อยากได้มากๆเลยทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ก็เรามีอยู่ 120 เพชรนะครับ ก็ตู้นี้ ผมเปิดไปทั้งหมดตอนนี้ 60% เดี๋ยวเราจะเปิด จนถึงการันตีนะครับ หรือว่าอาจจะดวงดี ได้ก่อนการันตีก็มาลุ้นกันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยนะครับ โอเค 30 เพชรแรก มีหมูมานะครับ ถือดาบอลิซาเบธแปลงร่างครับผม 2 ตัวไหม โต้กลับไป มีโอกาส 2 ตัวนะครับ มีหมูมานี่ อลิซาเบธ หรือว่า 7 บาปน่าจะมาแน่ๆนะครับ 1 ตัวก็รอลุ้นนะครับ สีลุงด้วย โต้ชนะไหม ชนะครับผม การันตี 2 ตัวนะครับแบบนี้ มีคนเช็คชื่อในกิลด์ ปึ๊บ โอ้โห 2 ลุงนะครับ โอเค ลุ้นกันไป สไลเดอร์ สีแดง ตัวนี้ก็เก่งนะครับเนี่ย อีก1ทอง มีทองแตกเป็นลุงไหม อ้าว อลิซาเบธออกมาแล้วนะครับ ก็ไปลุ้นอีก2ลุงข้างหน้าว่าจะเป็นตัวอะไร ก็ขอเฮลบัมหรือการันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นดัดแดงนี่จะดีมากเลย เพราะว่าจะเอาไปลงบอสกระต่าย โอเค ระดับ R นะครับ SR แตกไหม ไม่แตก ตัวใหม่นะครับ ลุงแรกเป็น อาเธอร์ โอ้โห พลังม้าเรานะครับ ก็อันติใกล้เต็มแล้ว มาทุกตู้จริงๆครับผม ราชาตู้เลด ตัวใหม่ โอเค เอายังไม่ถึงนะครับ ถัดไป มาไหม โอ้โห ราชาตู้เลด <laughs> อาเธอร์ นี่มันไม่ใช่เลดแก โห เดี๋ยวผมขอแคปหน่อยนะครับ โอเค ราชาตู้เลดจริงๆ ลุยต่ออีก 30 เพชรครับ เราเหลือ 90 เพชร ก็ ขอให้ได้ก่อนนะครับ กิ่งไม้มา ถ้าโดนตบปิวนี่ผมกดสกิปเลยนะครับ โอ้โห ผมว่าน่าจะยากนะครับเนี่ย ที่ดึงสีทองนะผม skip ไปเลยนะครับ โอเค 80 เปอร์นะครับ อีก30เพชร มาเธอไม่อยากไปสุ่มต่อแล้ว โอ้ยมีดาวตก มีดาวตกครับผม1ตัว มีหมูด้วย โตกลับไป ก็ไม่แปลงร่างนะครับ อย่างนี้น่าจะ1ตัว ดัดมาไหม ขอ โอเค ดึง ดึง ดึงแล้ว ดึงแล้วเป็นไง ชนะนะครับ ขอให้เป็นดัตนะครับ โอ้โห มาตัวที่3นะครับ 2หรือ3เอ้ย โอเค มาตัวที่2นะครับ โอเค เป็นการัน โอเค ก็ยังได้ครับผม อย่างน้อยผมก็ยังไม่มีการัน ก็เดี๋ยวไปปั้นครับผม ผมว่าผมจะเล่นการัน เพราะว่ามันค่อนข้างป่วนนะครับ โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ สคิปเลยแล้วกัน อย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่นะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้น ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้หมดไปเลยครับผม มีหมูมาอีกแล้ว ถือดาบ แปลงร่างขั้นแรกนะครับ ถ้า skip ไม่เป็นสีรุ้งนี่เดี๋ยวผมจะกด skip ข้ามไปเลย โอ้โห ผมว่าหมดสิทธิ์แล้ว เอื้อ ปิวนะครับ โอเค เป็นสีฟ้าอย่างนี้ อลิสหมูแดงมานะครับ โอเค ก็ 100% การันตีนะครับ ก็เพชรหมดซะก่อนครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้การันมานะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เพชร PVP เดี๋ยวผมค่อยมาเปิดเอาการันตีแล้วกัน โอเค ก็ การันตีครั้งต่อไปนี้นี่คือการันตีครั้งที่2แล้วนะครับ ผมเปิดไปประมาณ 500 เพชรนะครับ ตู้นี้ ซึ่งไม่ได้ดัตนะครับ สำหรับตู้นี้ที่ผมอยากได้เนี่ย อยากได้ดัตกับหมูฟ้า แล้วก็เป็นเฮลบัมแดง ซึ่งยังไม่ได้นะครับ แต่ยังดีครับที่ได้การันมา โอเคก็เดี๋ยวผมขอตัว ไปปั้นการันก่อนนะครับ ก็ ทำทีม PVP ครับผม ตัวผมขาด damage มากๆตอนนี้ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ